สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BillRCN Channel นะครับ ช่องที่จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับบอลไทยที่คุณดูแล้วจะเข้าใจโดยไม่ต้องอ่านนะครับผม วันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลไทยเช่นเคย มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่า ร้อนแรง หนึ่ง ชาญณรงค์ติดทีมยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ หลังจากที่ได้รับโอกาสในการประเดิมสนามในเกมลีกนัดแรก หนึ่ง ชาญณรงค์ พรมศรีแก้วก็โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจ ในการมีส่วนช่วยอูนิโอนอาดาเบ้เอาชนะ ยู ซี ซี อาร์ เอส ไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่ง ทำให้เจ้าหนึ่งและเพื่อนร่วมทีมอีก สาม คน พาเลทกันติดทีมยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ โดยเหล่านักเตะของทีมอูนิโอนอาดาเบ้ที่ติดทีมยอดเยี่ยมประจำนัดที่ แปด ประกอบไปด้วย ซามาร่า ดานิรามอส อิเก้ และชาญณรงค์ พรมศรีแก้วสำหรับโปรแกรมนัดถัดไปของอูนิโอนอาดาเบ้จ่าฝูงในดิวิชั่นสี่สเปน ณ ขณะนี้จะต้องมีคิวบุกไปเยือนซาราเมซ่า ยู ดี เอส ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะครับ เวลา สิบแปด นาฬิกาตามเวลาประเทศสเปนนั่นเอง มาร่วมลุ้นให้กำลังใจให้เจ้าหนึ่งชาญณรงค์ พรมศรีแก้วได้ลงสนามและทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมต่อไปนะครับ ลำดับถัดมาเรามาติดตามอัปเดตความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม กันบ้างดีกว่า อัปเดตอาการบาดเจ็บของนักเตะทีมชาติไทยชุด Gu23 หลังจากในเกมที่เสมอกับทีมชาติมองโกเลียไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง มีนักเตะทีมชาติไทย สอง คนที่โดนเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่ครึ่งแรกจากอาการบาดเจ็บ นั่นก็คือเบนจามินเดวิสและวันชาติชูสง ในรายของวันชาติชูสงกองหลังจากอุทัยธานี เอฟ ซี นั้นมีอาการกระดูกเท้าซ้ายแตก ต้องพัก สามถึงหก เดือน ปิดฉากทัวร์นาเมนต์นี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนในรายของเบนจามินเดวิสนั้น มีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้า ตอนนี้ยังไม่สามารถกลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้ ต้องลุ้นวันต่อวันว่าเจ้าตัวนั้นจะกลับมาซ้อมได้และฟิตสมบูรณ์ ทันที่จะช่วยช้างศึกในสองเกมที่เหลือได้หรือไม่ แต่ดูจากอาการแล้วนะครับ เบนจามินเดวิสน่าจะพลาดในเกมที่สองนะครับ ที่จะต้องลงเล่นกับสปป.ลาวนั่นเอง ผมก็ขอเอาใจช่วยให้นักเตะทั้งสองคนหายจากอาการบาดเจ็บไวๆนะครับผม โค้ชโย่งมั่นใจไทยล้มลาวได้ โค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะ เฮดโค้ชทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี เผยว่าได้ทำการศึกษาการเล่นของสปป.ลาว ในเกมที่พบกับทีมชาติมาเลเซียแล้ว โดยเชื่อว่าเราน่าจะเล่นได้ง่าย เพราะว่าเป็นฟุตบอลที่เคยเจอมาในอาเซียน ทีมเราจะนำจุดบกพร่องจากเกมแรกและจุดที่ยังขาดมาใช้ในเกมที่พบกับลาว ผมมองว่าเราต้องแก้ไขในสิ่งที่ยังขาด เช่น การเข้าทำ หรือการเล่นร่วมกัน และจุดบกพร่องอีกอย่างหนึ่งก็คือ การเล่นเรายังผิดพลาดกันเอง ถ้าเราปรับปรุงข้อผิดพลาดได้ เราก็มีโอกาส และโค้ชโย่งยังได้เปิดใจต่อว่า เมื่อวานบรรยากาศในทีมอาจตรึงเครียดเล็กน้อย แต่ผมบอกลูกทีมว่ามันมีสามเกม สุดท้ายเราก็ต้องไปดูว่ามีโอกาสหรือไม่ แต่ว่าเรานั้นยังมีโอกาส แม้จะออกสตาร์ทด้วยผลเสมอ แต้มเดียวที่เราทำได้อาจจะเป็นแต้มที่ทำให้เราเข้ารอบก็ได้ ในอีกสองเกมที่เหลือ ถ้าเราทำตามเป้าหมายได้ ขอให้ทุกคนลืมมันไป และโฟกัสกับเกมต่อไป จำในสิ่งที่เราผิดพลาด และเพิ่มเติมในสิ่งที่เรายังไม่ได้ทำลงไป พงษ์รวิทย์ตั้งเป้าหมาย สองเกมที่เหลือต้อง หก แต้มเท่านั้น พงษ์รวิทย์จันทวงศ์กองกลางทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี เปิดเผยว่า ความพร้อมตอนนี้เต็มร้อยครับ ผมจะนำข้อผิดพลาดจากเกมที่แล้วมาปรับปรุงแก้ไข พวกเรามีการคุยกันตลอดตอนอยู่ในสนาม คอยแนะนำต่างๆ ในทีมมีการคุยกันว่าเป้าหมายต่อไปคือการเก็บ หก แต้มเต็มให้ได้ เพื่อเข้ารอบต่อไป ฝากถึงแฟนฟุตบอลไทยช่วยเชียร์พวกเราด้วยนะครับ เราจะทำให้เต็มที่ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดถัดไปของทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ในรายการชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกณประเทศมองโกเลียนะครับ จะต้องลงสนามพบกับทีมชาติสปป.ลาว ในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เวลา สิบสี่ นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ติดตามรับชมได้ทาง เอ ไอ เอส Play และช่องวัน สามสิบเอ็ด เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับ กับประเด็นข่าวที่เรานำมาอัปเดตในวันนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ